ความรู้สึกดีๆที่แทนบอกไป มันไม่มี backing track ร้องได้ใช่ไหม โอเค ครับผมแล้วก็ มันเป็น เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ หลังจากฟันเหล็กเด็กแนวเนี่ยผมก็ชอบเพลงนี้แหละ ขอบคุณนะครับพี่ที่แต่งเพลงนี้นะครับ พี่ปอนะครับแต่ง รู้สึกจะเพลงคนไม่เคยถูกรักด้วยนะครับแบบว่าผมรู้สึกชอบเพลงนี้มากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ที่เขาเลือกฟุกเข้ามาด้วยนะเป็น8คนสุดท้ายด้วยนะครับ ก็ ร้องสดเลยอ่ะ <laughs> นึกไม่ ใครมีเพลงอยู่ในโทรศัพท์บ้างไหม ขอขึ้นคีย์นิดนึง เอาเพลงนี้ก่อนนะ เธอจะทำได้ เธอจะทำได้ เธอทำให้ใจของฉันนั้นรัวเธอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งตัวรู้ไหมคนดี บางทีมันก็ใช่ บางทีมันไม่ใช่ เธอใจให้แต่บางทีเพื่อนไม่ดี หากพยายามไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้ ฉันไม่ทัน จะรักไม่ไหว ใจเสมอ ดึงมันออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้ รักฉันสักนิด ใจดีขึ้นมาฉันไม่รักยิ่งชอบ และทำให้เธอตลอด ถ้าเธอไม่บอกแล้วเธอจะว่ายังไง ออกมาไปสั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักให้มันหลงให้มันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเธอจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันเข้าใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดได้รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบแต่ทำให้เธอตลอดถ้าเธอไม่ตอบแล้วเธอจะว่ายังไง
โอ้ สนุกมาก เพราะว่าเราสมัครเดือนละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับ แค่ขึ้นมาก็พอแล้วอะ
ทั้งที่ฉันจริงใจ และเธอก็จริงใจ แต่ก็รั้นไม่ออกพูดให้ใครฟังได้เพียงเงียบไว้ มันเป็นเรื่องดีๆที่เราเท่านั้นเข้าใจ ทำได้แค่มองตาไม่กล้าให้ใครรับรู้เรื่องเราสองคน อย่าเปิดเผยใจตัวเองเท่าไร ต้องกั้นใจทำเฉยๆเท่านั้น บ่อยครั้งก็ถามตัวเองไปแล้วไม่พบคำตอบเหมือนกัน ทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดียังไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมากแค่ไหนแต่ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ได้เผยมันไป ทุกความรู้สึกดีๆ
เอาต่อป่ะเอาต่อป่ะ
วันสักเสี้ยวนาที
ลองให้ฟังใหม่ได้ไหม เพลงเขาดังมาก ท่อนฮุกมาแล้วครับ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ
เราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ได้เผยมันไป ทุกความรู้สึกดีๆใจเราตรงกันแท้ๆแต่กลับต้องทนเหนื่อยล้า ฉันน่าจะปวดจริงๆ ทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดียังไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมากแค่ไหนแต่ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ได้เผยมันไป ทุกความรู้สึกดีๆ
ขอบคุณมากครับ